สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีการหายตัวไปอย่างปริศนา ของนายฮัน ปีเตอร์ เรลเตอร์มาร์ค อายุ 62 ปี นักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ ชาวเยอรมัน ซึ่งหลังการหายตัวไป ภรรยาได้ประกาศตามหา พร้อมตั้งรางวัล 3 ล้านบาท สำหรับผู้ที่พบ นายฮันปีเตอร์ ต่อมามีรายงานว่า พบรถเบนซ์สปอร์ต สีบรอนซ์เทา ทะเบียน ยอหญิง สสรา 7146 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่บริเวณที่จอดรถชั่วคราว CC คอนโด ซอยเขาน้อย หมู่ 5 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ กันที่เกิดเหตุที่พบรถ และประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ วิทยาการเวรชลบุรี มาเก็บหลักฐาน เนื่องจากพบสิ่งผิดปกติภายในรถ และตัวรถ โดยพบคราบน้ำยา แต่ยังไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นน้ำยาอะไร กระทั่งวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 มีรายงานว่าพบเบาะแสของนายฮัน ปีเตอร์ ที่บ้านหลังหนึ่ง ในซอยชัยพฤกษ์ 1 ซอย 3 หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้น นักธุรกิจชาวเยอรมันได้มาพักก่อนที่จะหายตัวไป และได้พบกับนายหน้าชาวต่างชาติ กระทั่งวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 มีรายงานความคืบหน้า ล่าสุดนั้น ชุดคลี่คลายคดีนำกำลังพถ.ชลบุรี เข้าตรวจพบบ้านเชื่อมโยง นักธุรกิจเยอรมัน หายตัวปริศนา โดยพบหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพรถกระบะมาสด้าสีดำ ทะเบียน ขอไข่ยอยักษ์ 667 ชลบุรีของสองผัวเมีย ที่เข้าให้การเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยยังให้การว่า ถูกนางเพทาน นายหน้า ชาวเยอรมัน ว่าจ้างให้บรรทุก ตู้แช่แข็ง สีขาว ขนาดความยาว 1.50 เมตร ฝาปิดแบบทึบ และถูกแพ็คด้วยพลาสติกอย่างดี ให้นำไปส่ง ให้ที่บ้าน ภูวิลล่า เลขที่ 59/49 หมู่ 9 ซอยหนองหิน 5 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีชาวต่างชาติ คล้ายแขกขาว นั่งท้ายมาด้วย พอส่งเสร็จก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่ง มาเกิดเหตุการณ์ที่คาดว่า จะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป ของนักธุรกิจชาวเยอรมันรายนี้ ล่าสุด เมื่อเวลา 20:10 น.ของวันที่ 10 กรกฎาคม ตำรวจไล่กล้องวงจรปิด พบว่ารถโตโยต้ารีโวสีดำ จค 7679 ชลบุรี ซึ่งนายโอลาฟชาวเยอรมัน และเป็นเพื่อนสนิท ของมาดามเพทาน นายนาชาวเยอรมัน ได้รับช่วงต่อในการ บรรทุกตู้แช่แข็ง ขับวนรอบๆในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นระยะทางกว่า 160 กิโลเมตร กว่าจะขับเข้ามาจอดในหมู่บ้านโชคชัยการ์เด้น โฮม 1 ซึ่งห่างจากลานจอดรถชั่วคราว ที่รถเบนซ์ของนาย ฮันปีเตอร์ เรลเตอร์มาร์ค อายุ 62 ปี ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ ตำรวจจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบจนทราบว่า ตู้แช่แข็งถูกนำมาซุกซ่อนไว้ ในบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว เลขที่ 22/96 ภายในหมู่บ้าน โชคชัยการ์เด้นโฮม 1 หมู่ 5 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงรีบนำกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเขต 2 ชลบุรี โดยคาดการว่าภายในตู้อาจมีการบรรจุร่างของนักธุรกิจชาวเยอรมัน แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะต้องรอเจ้าของบ้าน กับหมายค้น เพื่อรอเข้าตรวจสอบ ซึ่งอยู่ในการประสานงาน และล่าสุด ตำรวจ จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ จนทราบว่า ตู้แช่แข็งถูกนำมาซุกซ่อนไว้ในบ้าน ทาวน์โฮมชั้นเดียว เลขที่ 22/96 ภายในหมู่บ้านโชคชัยการ์เด้นโฮม ล่าสุด เวลา 23:30 น.รายงานข่าวว่า เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบ พบร่างของนักธุรกิจชาวเยอรมัน อยู่ภายในตู้แช่แข็งดังกล่าวจริง ต่อมาเวลา 0:30 น.ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้เข้าเคลื่อนย้าย ร่างของนาย ฮันปีเตอร์ ออกจากตู้แช่ โดยเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่า ร่างของนักธุรกิจเยอรมันถูกหั่นออกเป็น 7-8 ชิ้น หลังจากนี้จะนำส่งร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลบางละมุงต่อไป พร้อมกันนี้ยังได้ส่งตู้แช่ของกลาง ที่ผู้ร้าย ใช้ก่อเหตุบรรจุร่างของนายปีเตอร์ไปที่สภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี อย่างไรก็ตามต้องรอแถลงจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากนี้ หากมีความคืบหน้า จะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ